ของอาจจะไม่เยอะเข้าใจก็เรียกราคารถเก๋งนะครับ ซึ่งราคาบางทีเขามองว่ามันไม่คุ้มนะครับเขาอาจจะเฮ้ยบวกเพิ่มได้ไหมเหมือนแบบว่า เราอาจจะต้องมองแล้วว่าราคามันถูกเกินไป ถ้าเป็นเราเราจะรับไหมให้มองกลับมานะครับ ถึงตัวคนขับจะเข้าใจคนขับว่า เขาอาจต้องการสมมุตินะเราเรียกในราคา 150 บาทนะครับ แต่คุณคิดว่าเฮ้ยมันถูกจังถ้าเราไปเองอาจจะ 200หรือ 250สมมุตินะสมมุติพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรับ เราจะไปโทษแอปไม่ได้นะครับ เพราะว่าแอปเขาออกแบบมาถูกอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่คุณทำได้คุณก็บวกเข้าไปอีก100หรือ 50 บาทนะครับ เพื่อให้คนขับเขาไม่ใช่ว่าเขารับสุ่มสี่สุ่มห้าเขาก็ต้องดูราคาว่าคุ้มไหมเขาอาจจะได้ไม่เยอะหรอกผมบอกเลยได้ไม่เยอะนะครับ ผมอยากให้ลองเห็นใจกันลองเอาตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ผมยังพูดเสมอนะที่ได้ ราคาถูก และบริการดีคนอีกคนคนหนึ่งคนที่มารับเหมือนแบบมาวิ่งงานคุณเขาจะเสียผลประโยชน์ทันที
คลิปนี้นะครับผมก็จะมาขออนุญาตนะครับเล่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เปลี่ยนจากนะครับจากคนขับ lalamove นะครับที่เป็นอาชีพเสริมเหมือนเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูตอนนี้นะครับจนตอนนี้นะครับผมก็ได้กลายเป็น ลูกค้านะครับของ lalamove นะครับที่เป็นคนใช้บริการนะครับคนขับนะครับทุกวันส่วนหนึ่งนะครับมาจาก ตัวงานผมนะครับที่ผมทำงานที่บริษัทแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากที่ผมนะครับทำธุรกิจเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับก็มีการใช้บริการค่อนข้างบ่อยนะครับบ่อยมากๆนะครับจนมีส่วนลดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องข้อดีนะครับที่ผมนะครับได้มาใช้บริการแอปนี้นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนนะครับที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับแล้วก็เป็นลูกค้าเก่านะครับที่ใช้บริการนะครับว่าเราควรนะครับจะปฏิบัติยังไงควรเลือกยังไงนะครับเพื่อที่ให้มันเหมาะสมนะครับไม่เอาเปรียบคนขับจนเกินไปนะครับผมจะมาขออนุญาต เล่านะครับในส่วนข้อดีก่อนนะครับตั้งแต่ผมนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกแอปนี้นะครับมีทั้งหมด5ข้อนะครับที่ผม list เบื้องต้นมานะครับอาจจะไม่ได้ลึกมากแต่เป็นสิ่งที่ผมนะครับเจอแล้วก็ได้พบจนสุดท้ายนะครับผมใช้บริการแอปนี้นะครับก็คือ1นะครับข้อที่1ก็คือราคาถูกนะครับถ้าเทียบกับแอปอื่นๆนะครับผมก็อาจจะไม่อ้างอิงแอปอื่นมากนะครับเดี๋ยวจะโดนฟ้องร้องเอาได้ข้อที่2นะครับเรื่องมารยาทนะครับโอ้โหคนขับนี้สุภาพมากนะครับหลายๆคนนะครับที่เข้ามารับของนะครับก่อนเข้ารับก็จะโทร confirm นะครับว่า รับของกี่โลนะครับไปส่งที่นี่ไหมปึ๊บราคาเท่านี้บางคนนี่ละเอียดมากนะครับอีกบางคนก็ไม่ละเอียดมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ถ้าใครที่รอบคอบถามเรื่อง สินค้านะครับเรื่องราคาเรื่องพิกัดอะไรเนี่ยคนคนนั้นก็จะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยเกิดปัญหานะครับเหมือนเขาลดความเสี่ยงแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมยอมรับเลยว่า คนขับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับของสุภาพเรียบร้อยแน่นอนครับข้อ3นะครับก็คือ ส่งของไวนะครับบางครั้งนะครับ คือผมเรียกราคาประหยัด นะครับคนที่เขาเป็นคนขับก็จะรู้นะครับผมเรียกราคาประหยัดบางทีนะครับที่ผมไปเรียกที่เยาวราชนะครับมาส่งแถวบางนานะครับมึงไม่ถึงชั่วโมงนะครับมาถึงผมแล้วผมก็ยังแปลกใจเฮ้ยพี่มีงานพ่วงมาไหมบางคนก็บอกว่ามีบางคนก็บอกว่าไม่มีอันนั้นก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับว่า จะวางแผนยังไงเพื่อให้ผลตอบแทนได้มากกว่า เหมือนแบบเราซื้อเวลาใช่ไหมครับบางคนก็แบบรับงานพ่วงมานะครับอาจจะคุ้มอาจจะได้กำไรส่วนต่างนะครับมากหรือน้อยก็อยู่ที่คนขับบางคนก็แบบ ผมงานสุดท้ายก่อนเข้าบ้านอย่างเงี้ยมันก็แล้วจุดประสงค์แต่ละคนไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกผมมองว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนข้อที่4นะครับก็คือแอปนะครับสามารถแก้ไขได้ นะครับผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่า สมมติเราปักพิกัดไปใช่ไหมครับ ว่าสมมติผมปักจากบางนานะครับไปส่ง บางพีนะครับลูกค้าเจ้านั้นแต่บังเอิญผมปักผิด นะครับผมก็สามารถเข้าไปแก้ไขนะครับก่อนที่คนขับจะมาถึงหรืออาจจะคุยกันว่าผมขอปักพิกัดใหม่ได้ไหมพี่ส่วนราคามันก็จะเปลี่ยนไปตาม พิกัดนะครับที่อัปเดตล่าสุด ผมก็รู้เหมือนกันค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับคนใช้บริการชอบเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ อันที่5นะครับก็คือ หลังจากจบงานนะครับ ก็จะมีดาวน์โหลดนะครับผมก็สามารถเป็นมันจะเป็นเหมือนใบ แบบนำเขาเรียกว่าจุดรับจุดส่งนะครับเป็น PDF ก็เอาใช้ในส่วนการเบิกจ่ายในทางบัญชีนะครับค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าแพลตฟอร์มเขาออกมาสวยมากนะครับเหมือนแบบมีค่อนข้างดีอ่ะผมบอกเลยว่า ว่ะดีถ้าเป็นแอปอื่นผมก็ไม่รู้นะอาจจะต้องแคปแต่อันนี้ไม่ต้องแคปครับดาวน์โหลดเป็น PDF ได้เลยค่อนข้างที่ดีเยี่ยมนะยอมรับนะครับมาแล้วเรามาฝากถึงนะครับลูกค้านะครับที่ยังไม่รู้ระบบไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ที่ผมเกริ่นไว้นะครับว่า จุดนี้ครับผมบอกเลยว่าที่ผมเล่ามาเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับแต่มันก็จะมีคนที่เสียประโยชน์ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องดีๆสำหรับอีกคนคนคนหนึ่งก็ต้องเสียผลประโยชน์เป็นเรื่องปกติ นะครับแล้วผมมาเล่านะครับมีทั้งหมด5ข้อเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ <coughs> ข้อที่1นะครับนั่นคือ <laughs> โทษทีนะครับข้อที่1นะครับราคามี3ราคานะครับก่อนกดยืนยันนะครับก็จะมีราคาประหยัดนะครับราคาปกติแล้วก็ส่งด่วนพิเศษ นะครับคน
ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราต้องกดยังไงก็ต้องกดราคาที่ถูกที่สุดดิ อันนั้นจริงทุกคนก็อยากจะกดราคาที่ถูกแต่ต้องเข้าใจว่าราคาที่ถูกนะครับ มันต้องแลกกับเวลาที่คุณนะครับต้องรอของนานราคาปกติ มันก็เหมือนเราเวลาเราเดินทางเราไม่แวะข้างทางอาจจะแวะบ้างราคาปกติอาจจะแวะเข้าปั๊มบ้างก็เหมือนพี่ๆไรเดอร์นะครับหรือพี่ driver ทุกคนนะครับที่อาจจะรับงานอาจมีงานพ่วงระหว่างทางอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นราคาด่วนพิเศษนะครับ ไปตรงๆคำว่าด่วนพิเศษก็คือเร่งรีบนะครับก็คือราคาอาจจะสูงนะครับตรงนี้ฝาก ลูกค้านะครับไม่ใช่ฝากคนที่ใช้บริการเหมือนผมนะครับให้สังเกตให้ดูตามความเหมาะสมของงานนะครับไม่ใช่ว่า ส่งวัตถุดิบที่เป็นเค้กส่งวัตถุดิบที่เป็น ของที่แบบเสียหายได้ง่ายเหมือนแบบต้อง แบบอยู่ในอุณหภูมิอย่างเงี้ยแล้วเรียกราคาประหยัดราคาถูกแล้วก็ไปกดดันไรเดอร์อันนี้ผมว่า ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเข้าใจระบบมากน้อยเพียงใดนะครับฝากไว้นะครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเลือกใช้แอป lalamove นะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับก็คือ บริการช่วยยกของ นะครับผมอยากให้อ้างอิงนะครับว่า ไม่ใช่อ้างอิงอยากให้ทุกคนนะครับลองพิจารณาดูเรื่องราคาก่อนเอาราคามาเป็นที่ตั้งก่อนไหมราคาถูก100ถ้าแอปอื่น150 200นะครับแต่แอป lalamove 100เดียวนะครับแล้วอย่าหวังว่า อย่าไปหวังว่าโอเค100เดียวต้องมีบริการช่วยยกนะครับในแอปมันมีให้นะครับบางทีของนะครับ25 30 โลหรือเป็น100โลนะครับให้ไรเดอร์หรือให้ driver driver แล้วกันเป็นเอามองเป็นรถยนต์แล้วกันนะครับ ให้เขายกซึ่งถามว่ามันก็แล้วแต่น้ำใจแต่บางทีนะครับราคามันถูกอยู่แล้วแล้วเขาบริการดีสุภาพเรียบร้อยนะครับอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปเอาเปรียบนะครับในส่วนนี้ของ driver นะครับสงสารเขานะครับถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้แต่ถามว่าเขาควรที่จะทำไหมผมว่าไม่ควรนะครับแต่ถ้าอยาก ลูกค้านะครับที่ไม่อยากนะครับไม่อยากจะจับสินค้าของคุณอ่ะ ก็แค่ add บริการช่วยยกแค่นั้นก็คือจบนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับไปถึงก็แค่จ่ายตังค์หรือเอาบิลให้แล้วให้เขายกเลยนะครับแต่ถ้าเราเลือกว่าของมันน้อยเรายกให้เขานะครับของนิดเดียวโอเคก็วาน พี่รบกวนไปถึงปลายทางแล้วยกให้ลูกค้าหน่อยนะเนื่องจากเป็นบริษัท อย่างเงี้ยคุยกันได้นะครับผมว่าเรื่องพวกนี้นะครับง่ายๆเราคนไทยด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับมันจะมีบริการเรื่องเดินเอกสารก็จะเจอ ลูกค้านะครับที่เป็นบริษัทคำว่าบริษัทเนี้ยมันจะยุ่งยากไม่ว่าจะกดกิ่งไม่ว่าจะผ่านป้อมรปภ.นะครับไม่ว่าจะเดินเอกสารบางทีนะครับสินค้าที่เราไปส่งนะครับยิ่งเป็นคนนอกนะครับโอ้โหต้องตรวจสอบสิ่งที่ต้อง ต้องมีจริงๆก็คือเบอร์โทรติดต่อใครฝ่ายไหนนะครับรบกวนนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เป็นคนใช้บริการ lalamove ให้ เขาเรียกว่าแจ้งปลายทางก่อนว่าจะมีของมาส่ง สามารถรับหน้างานได้ไหม รับหน้าโรงงานได้ไหมถ้ารับไม่ได้ถ้าต้องเข้าไปในออฟฟิศ ต้อง add เพิ่มในการเดินเอกสารด้วยบางครั้งนะครับอันนี้แต่เหตุการณ์เกิดน้อยต้องอยู่ที่ว่า ลูกค้าปลายทางที่ให้ไปส่งมันยุ่งยากไหมนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะเป็นการแบบเข้าข้างคนขับจนเกินไปนะครับ ข้อที่5นะครับก็คือบางทีราคาถูกนะครับไม่มีคนรับงานนะครับผมเจอบ่อยมากนะครับยิ่งช่วงนะครับเย็นๆนะครับรถติดนะครับราคามันถามว่าปกติ lalamove ราคามันถูกแล้วถ้าเป็นราคาประหยัดนะครับ หรือราคาปกตินะผมว่ามันถูกอยู่แล้วนะครับถ้าคนขับไม่ใช่ผมจะพูดแต่คนขับถ้าคนใช้บริการนะครับ รู้สึกว่ามันรอนานผมบอกเลยว่า คนขับเยอะมากเยอะ แทบ อยู่ตามท้องถนนผมเห็นได้เลยเยอะนะครับเขาก็อาจจะเอารถกระบะเหมือนผมนะครับหรืออาจจะเป็นรถที่ขนาดใหญ่นะครับแต่บางทีนะครับคนใช้บริการนะครับ ของอาจจะไม่เยอะเข้าใจก็เรียกราคารถเก๋งนะครับซึ่งราคาบางทีเขามองว่ามันไม่คุ้มนะครับเขาอาจจะบวกเพิ่มได้ไหมเหมือนแบบว่า เราอาจจะต้องมองแล้วว่าราคามันถูกเกินไปถ้าเป็นเราเราจะรับไหมให้มองกลับมานะครับถึงตัวคนขับจะเข้าใจคนขับว่าเขาอาจต้องการสมมุตินะเราเรียกในราคา150 บาทนะครับแต่คุณคิดว่าเฮ้ยมันถูกจังถ้าเราไปเองอาจจะ200หรือ250สมมุตินะสมมุติพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรับ เราจะไปโทษแอปไม่ได้นะครับเพราะว่าแอปเขาออกแบบมาถูกอยู่แล้วนะครับสิ่งที่คุณทำได้คุณก็บวกเข้าไปอีก100หรือ50 บาทนะครับเพื่อให้คนขับเขาไม่ใช่ว่าเขารับสุ่มสี่สุ่มห้าเขาก็ต้องดูราคาว่าคุ้มไหมเขาอาจจะได้ไม่เยอะหรอกผมบอกเลยได้ไม่เยอะนะครับผมอยากให้ลองเห็นใจกันลองเอาตามความเป็นจริงนะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับมีคนหนึ่งนะครับผมยังพูดเสมอนะที่ได้ ราคาถูก และบริการดีคนอีกคนคนหนึ่งคนที่มารับเหมือนแบบมาวิ่งงานคุณเขาจะเสียผลประโยชน์ทันทีเขาจะมีส่วนต่างน้อยหรือบางทีขาดทุนหรือบางคนที่เขารับให้นะครับในวันนั้นที่คุณเรียกอาจจะมองว่า เฮ้ย100 เดียวเขารับ ตั้งไกลอย่างเงี้ยเป็นราคาประหยัดด้วยแล้วส่งให้เลยบางทีนะครับต้องเข้าใจว่าคนคนนั้นเขาวิ่งงานทั้งวันแล้วเขาต้องการแค่งานพ่วงกลับบ้าน แค่นั้นเอง นะครับซึ่งเขาเอาแค่ค่าน้ำมันเผลอๆนะครับเข้าเนื้อเขาแต่เขามองว่าเขาเจ็บน้อยดีกว่าเจ็บหนักแค่นั้นเอง นะครับฝากไว้ครับคลิปนี้ มาพูดในมุมทั้ง แอปเป็นการอวยแอปแล้วกันว่าแอปค่อนข้างที่จะดีนะครับผมใช้บริการประจำเนี่ยถ้าถามว่าแอปไหนดีที่สุดในตอนนี้ผมบอกเลย lalamove นะครับราคาถูกบริการดีนะครับแล้วเป็นบริการที่ขนส่งคนขับเยอะนะครับแล้วก็ แค่อยากจะ ให้เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฝากแชร์ให้ คนที่ใช้บริการนะครับ ให้เขารู้ว่าเขาควรที่จะหยุดชะงักดูอะไรบ้าง หน้างานเขาเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ราคาอย่างเดียว นะครับ ผมเป็นทั้งคนขับ ผมเป็นทั้งคนใช้บริการ ผมจะรู้ดีที่สุดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ